ดอกตะวันจันทราปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฉันจะต้องไขทุกอย่างให้กระจ่าง
เขาว่ากันว่าดอกตะวันจันทราเป็นสัญลักษณ์ขององค์หญิงออตูแห่งคีตาน
ฉันสามารถเดินผ่านระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตายและชุบชีวิตใหม่ได้ ยามที่ดอกผลิบานช่างสวยงามนะ
ขนาดอยู่ในนรกยังงามฉันจะเอามาให้เธอเอง วาย วิ่งไม่ห่วงโลกตราหน้าเลย
ดอกตะวันจันทราจะบานช่วงรอยต่อที่ว่ากับราตรี จากนั้นประตูแห่งยมโลกจะเปิดออก
ที่นายมาเพราะเรื่องนี้อย่างนั้นใช่ไหม
ดอกตะวันจันทราเป็นของข้า
สวยแล้วโลกแตกแน่งานเนี่ย
ไปกันเลยเร็ว
หูบายี ไอ้คนสารเลว
แน่ใจนะว่าจะลุยต่อ
ดอกตะวันจันทราต้องเป็นของติงซีเถียดใครแต่เจอเตะ
ขุมทรัพย์นี้ มีผีดิบคุ้มครอง
เฉินคุนหวงโปซูฉีแองเจล่าเบบี้เซี่ยหยูหลิวเสี่ยวชิ่ง
นี่ต้องเป็นเพราะฟ้าลิขิตแน่ คนขุดสุสานอย่างเราถึงได้มารวมกันอยู่ที่นี่
ล่าขุมทรัพย์ลึกใต้โลก
ถอยไปกินไส้ผีดิบอย่าทำหน้าแมวหน้ามึงเหมือนแมวออกลูก
3 มีนาคมนี้ออกผจญภัยพร้อมกัน